ผู้ป่วยโรคไตควรเลือกกินข้าวแบบไหนจึงจะมีผลดีต่อสุขภาพ คลิปนี้พี่ปุ๊มีสาระดีๆมาแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊นะคะ จากช่องพี่แนะแนวพี่แนะนำสไตล์พี่ปุ๊เอง คนไข้ที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ แน่นอนแหละในคลิปที่ผ่านมาพี่ปุ๊ได้พูดถึงในเรื่องของฟอสฟอรัสและข้าวก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอาหารที่เราจะต้องกินกันทุกวันเพื่อให้ได้พลังงานถูกต้องไหมคะ ทีนี้ก็จะมีประเด็นว่า แล้วคนไข้ที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม คนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังเนี่ยควรจะเลือกกินข้าวชนิดไหนมันจึงจะเหมาะสม คลิปนี้พี่ปุ๊ก็จะมาใส่รายละเอียดลงไป เพราะว่าอะไร วันนี้มันมีคำพูดที่ว่า คนไข้ที่เป็นเบาหวานควรจะกินข้าวกล้องข้าวขัดสี ส่วนคนไข้ที่ เป็นโรคไตควรจะกินข้าวขาว เสร็จแล้วคนที่เป็นเบาหวานมาเป็นโรคไต เสร็จแล้วก็เลยแบบ อ้าว ตอนฉันเป็นเบาหวานบอกให้ฉันกินข้าวขัดสีกินข้าวกล้อง แล้วพอตอนฉันมาเป็นไตบอกฉันว่าฉันต้องกินข้าวขาว สรุปฉันต้องกินข้าวแบบไหนกันแน่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาเคลียร์กัน อ่ะ ทีนี้พี่ปุ๊กก็มีข้าวมาให้ อันนี้ปุ๊กหุงข้าวมาเลยนะคะ ข้าวขาว คำว่าข้าวขาวก็คือนี่ค่ะ ข้าวหอมมะลิ ข้าวเสาไห้ ข้าว ทุ่งกุลาร้องไห้ หรือข้าวแต่ละชนิดไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นสีขาวตามชื่อ ต่อไป ข้าวที่เป็นข้าวขัดสีก็จะเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ นั่นแปลว่าข้าวกลุ่มนั้นจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า ตักกันมาเลยทีเดียว จะต้องมีสีที่มันเป็นสีม่วง สี อ่า เทาๆ เข้มๆ นึกออกไหมคะ เรียกง่ายๆ มันไม่เป็นข้าวขาว มันคือข้าวสี ทีนี้เราต้องมาดูก่อน ข้าวขาวอันเนี้ย เขาบอกว่าเป็นข้าวที่มีปริมาณฟอสฟอรัสต่ำ ส่วนข้าวขัดสีอันนี้เป็นข้าวที่มีกากใยดี และ เป็นข้าวที่ ไม่มีฟอสฟอรัส อ่า ไม่มีฟอส เขาเรียกว่าอะไร มีกากใยดี มีฟอสฟอรัสเยอะ อ่ะ พี่ปุ๊เริ่มรวน มีกากใยดี มีฟอสฟอรัสเยอะ และที่สำคัญ พอเวลากินเข้าไปแล้วอะค่ะ มันไม่สะสมเป็นน้ำตาล แต่ข้าวขาวอะมันมีฟอสฟอรัสต่ำ แต่กินไปปริมาณที่มาก สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าไม่ถูกนำไปใช้พลังงาน มันจะกลายสะสมไปเป็น ดัชนีน้ำตาลในร่างกายที่มากกว่าข้าวกล้อง อ่ะ พี่ปุ๊เริ่มงง ฟังพี่ปุ๊แล้วเริ่มงง จำง่ายๆ ขออนุญาตวางข้าวก่อน ถ้าวันนี้ไม่วางถือขึ้นมาใหม่ ถ้าวันนี้เรากินข้าวขาว เรานึกง่ายๆ ข้าวขาวเป็นข้าวที่ฟอสฟอรัสต่ำ แต่ข้าวขาวเวลากินเข้าไปแล้วร่างกายใช้ไม่หมด พูดง่ายๆ กินแล้วนอนนะคะ ไม่ได้ทำงาน และไม่ถูกนำไปใช้ มันจะสะสมกลายไปเป็นน้ำตาล อันเนี้ยมันจึงเป็นข้าวที่ไม่เหมาะกับคนที่เป็นเบาหวาน เพราะคนที่เป็นเบาหวานต้องคุมน้ำตาล เพราะคนเป็นเบาหวานบางคนบอกว่าฉันไม่ได้กินของหวานเลยนะ แต่กินข้าวทีอ่ะมื้อละห้าหกทัพพีอย่างเงี้ย ข้าวขาวอันนี้แหละค่ะ ที่มันไปสะสมให้มันเป็นน้ำตาล เสร็จแล้วข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวขัดสีหรือข้าวมีสี ข้าวอันเนี้ยจะมีกากใยดี กากใยสูง แล้วก็มีฟอสฟอรัสสูงตามมา และข้อดีอีกอันนึงก็คืออะไรคะ เป็นข้าวที่เวลากินไปแล้วอะค่ะ การเผาผลาญจะเวลามันสะสมอยู่ในร่างกาย มันจะกลายเป็นดัชนีน้ำตาลเนี่ยน้อยมาก เพราะฉะนั้น พอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บ เรากลับมาดูตัวเรา ถ้าเราเป็นโรคไต โรคไตอย่างเดียว ไม่เป็นเบาหวาน เราก็จะต้องกินข้าวสีขาว ถูกต้องไหมคะ เพราะข้าวสีมันมีฟอสฟอรัสเยอะ ถูกต้องไหม ต่อมา ถ้าเราเป็นไตด้วย เป็นเบาหวานด้วย เราก็จะต้องมากินข้าวขาวเป็นหลักและลดปริมาณลงด้วย นึกออกไหมคะ นั่นแปลว่า คนที่เป็นเบาหวานแล้วมาฟอกไต นอกจากจะต้องกินข้าวขาวในปริมาณที่ นอกจากจะต้องเปลี่ยนจากข้าวสีมากินข้าวขาวแล้ว นั่นแปลว่าจะต้องลดปริมาณลงด้วย เพราะข้าวขาวมันจะไปเป็นน้ำตาลสะสม พูดง่ายๆ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ถ้ามาเป็นโรคไตวายเรื้อรัง จะต้องปรับการกินข้าวเดิมมาเป็นข้าวขาว โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ปุ๊ก็จะมาแบ่งปันสาระเกี่ยวกับเรื่องข้าวอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่ามีคนไข้หลายๆคนที่ได้ข้อมูลได้ความเข้าใจมาคนละแบบ เสร็จแล้วอย่างที่พี่ปุ๊บอก ตอนเป็นเบาหวานเขาให้กินข้าวสี พอมาฟอกไตงงมากเลย พยาบาลห้องไตบอกให้กินข้าวขาว นึกออกไหมคะ ก็เลยจะเกิดความสับสน วันนี้พี่ปุ๊ก็เลยมาแบ่งปันให้เข้าใจกันเลยไปเลยว่าข้าวสีกับข้าวขาวมันแตกต่างกันอย่างไร และสุดท้ายจำง่ายๆ เป็นโรคอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ถ้าสุดท้ายต้องฟอกไต ข้าวที่ควรกินคือข้าวขาวเท่านั้น เพราะฟอสฟอรัสต่ำที่สุดแล้ว โอเคนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีสาระมีประโยชน์พี่ปุ๊ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ